ดูครับ ดูความเท่ของเขาฮะ สีนี้เป็นสีเทาใหม่ของเขานะครับ ที่ใช้สอยภายในของเขาเนี่ยมันปรับได้หลายระดับมากเลย ปรับได้หลายรูปแบบ มีทั้งยังมีพื้นที่ตรงนี้เหลืออีก นี่เขาคำนึงถึงเรื่องพวกนี้ค่อนข้างเยอะพอสมควรฮะ แต่ผมว่า ทั้งสามรุ่นนี่น่าโดนทุกรุ่นครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมฮะตอนนี้เราพร้อมแล้วฮะกับการเดินทางที่จะร่วมทดสอบฮะ Honda ทั้งสองรุ่นครับ หลังการเปิดตัวไปฮะ Honda City ฮะมีทั้ง Hatchback แล้วก็ตัว อี เอช อี วี ของเขาใหม่นะฮะ ระบบไฮบริดที่เขาบอกว่ายกมาจาก Accord เขาว่าจะประหยัดขนาดไหน เดี๋ยวลองเดินทางไกลด้วยกันสักรอบหนึ่งแน่นอนฮะ เรื่องอรรถประโยชน์ของ Hatchback ที่ให้มานี่เป็นอย่างไรบ้าง เดี๋ยวเราต้องมาลองดูเช่นกันครับ เดี๋ยวนี้ ไปเลยฮะ เดี๋ยวมาสรุปให้ฟังอีกทีครับ ไปครับ ตอนนี้เราก็อยู่ในห้องโดยสารนะ Honda City ใหม่นี่ฮะ ตัวนี้เป็นโฉม Hatchback ฮะ ก็คือพื้นที่ใช้สอยของเขาเนี่ย ก็คือเป็นเอกลักษณ์ของเขาแล้วและคือข้อเด่นของเขาฮะ คือไฮไลท์เลยในการทดสอบครั้งนี้ ในรุ่นที่เรามาทดสอบเนี่ยเป็นรุ่น อาร์ เอส เพราะฉะนั้นแน่นอนครับว่า อาร์ เอส มาก็ต้องมีชุดแต่งมาให้ครับ รอบคันอยู่แล้วเท่ๆเก๋ๆฮะ แต่พื้นที่ใช้สอยภายในของเขาเนี่ยมันปรับได้หลายระดับมากเลย ปรับได้หลายรูปแบบ มีทั้งปรับแบบแนวนอนอ่าแบบยาวฮะ แบบ มุมตั้งก็คือแนวสูง พื้นที่ราบ แล้วก็แบบความสะดวกสบายคือปรับเอนนอนลาดไปเลย ได้หมดเหมือนกันฮะในโฉมนี้ แต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวเราจะมาดูก่อนว่า ของเขามีอะไรมาบ้างภายในห้องโดยสารที่ให้มานะฮะนี่โอ้โหต้องบอกนี่ฮะตกแต่งด้วยโทนสีดำครับนี่ห้องโดยสารมี paddle shift มาให้พวงมาลัย multifunction ฮะ ตัดขอบด้วย gloss black ครับนี่แล้วก็ตรงนี้พวกปุ่ม control ต่างๆ จะถูก เพิ่มสีแดงคาดทับเป็นวงแหวนด้านในมาอีกก็คือแสงสีแดง ก็สะท้อนให้เห็นถึงความเป็น อาร์ เอส ฮะตัวแต่งของเขาครับ ให้มา Push Start เป็นสีดำฮะตัวอักษรเป็นสีเงินโอ้โหดูพรีเมียมน่าดูฮะเรือนไมล์ด้านในแน่นอนครับ ทรงกลม แต่ว่าจะไม่เหมือนกับรุ่นอื่น ตัวนี้เป็นรุ่น ที่เราบอกไปแล้วก็คือตัวแต่งก็คือจะเป็นสีแดงฮะ ข้างในเนี่ยวงข้างในจะเป็นสีแดง มีแสงข้างๆก็เป็นสีแดงด้วยเช่นกันครับ พื้นที่ใช้สอยก็จะมีนี่ครับ ที่วางแขนมาให้ อ่าตรงนี้ฮะที่วางแขนมาให้ แล้วก็มีช่องเก็บของตรงนี้ฮะที่วางแก้วน้ำ แล้วก็มีที่วางอ่าของกระจุกกระจิกให้มาฮะข้างในตัดขอบ เป็น piano black หมดเลยฮะนี่ฮะนี่ เมื่อเทียบกับแจ๊สจะเป็นอย่างไรบ้าง ถ้า เรื่องของพื้นที่ใช้สอยถามผม แล้วตอนนี้ก็ต้องบอกว่า ถ้านั่งขับมาอยู่เนี่ย ก็ถือว่า ไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่นะ จะมีแค่มิติบางส่วนที่มันดูแปลกออกไปแค่นั้นเอง เบาะนั่ง ก็โอเคนะ ใช้ได้ นุ่มดี นุ่มๆ นิ่มๆ เพลินๆ แล้วพื้นที่ใช้สอย อย่างที่จะบอกไปเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าพื้นที่ใช้สอยเขาเป็นยังไง เครื่องยนต์ก็ยังเป็น หนึ่งจุดศูนย์ ลิตรฮะ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง แรงม้ากับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม นิวตันเมตร ก็ตอบสนองดีครับ มันเป็น เครื่องยนต์ วีเทค เขาอะนะ เทอร์โบ โอ้โห หายห่วงฮะ ยิ่งมีเทอร์โบมาให้นี่ตอบสนองทันอกทันใจอยู่แล้ว เราทดสอบไปหลายรอบ ก็ยังรู้สึกประทับใจกับเครื่องยนต์บล็อกนี้อยู่แรง ประหยัดนี่ฮะของเขาแหมต้องยกให้จริงๆฮะ โฉมนี้ ถ้าโดยรวมแล้ว ห้องโดยสารนี่แทบไม่มีอะไรติดใจแล้วเนาะ ก็มีเดินด้ายสีแดงเนี่ยฮะ อย่างที่เราเห็นเนี่ยฮะคลิปสปอร์ต แฝงไว้ก็เป็นสไตล์ของ Honda ส่วนดีไซน์อย่างอื่นก็ยังคงคล้ายๆเดิมนะ ก็ ประมาณนี้ฮะ ดีไซน์อื่น แต่ว่าของเขาเนี่ย ในโฉมนี้มี Honda Connect มาให้ด้วยนะ ก็ทำให้เรา กับตัวรถเนี่ย สนิทกันมากขึ้น ใช้คำนี้ดีกว่า ผูกพันกันมากขึ้น เขาจะคอยรายงานคอยเตือนเราตลอด แล้วถ้าเกิดว่ากรณีที่ แอร์แบ็ก มันทำงาน นั่นหมายถึงว่าเราเกิดอุบัติเหตุเนี่ย ไอ้สัญญาณตรงนี้ก็จะส่งไปที่ ศูนย์เขาด้วย เขาก็จะช่วยเหลือเราได้ทันท่วงทีเหมือนกันฮะ นี่ถือว่าใช้ได้นะ Honda Connect มีมาให้ฮะในโฉมนี้ ระบบความปลอดภัยก็มีมาให้พื้นฐานครบถ้วนครับ ก็มีมาให้หมดครับ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะไปดู ข้างในเดี๋ยวเราจะไปสาธิตการพับเบาะกันดูบ้างว่ามันเป็นยังไงบ้างนะ โอเค ดูครับ ดูความเท่ของเขาฮะ สีนี้เป็นสีเทาใหม่ของเขานะครับ นี่ตัวนี้ก็อยู่ใน Civic แล้วก็ถูกยกมาไว้ในตัวนี้ด้วย เท่ ถือว่าเท่ฮะ แหมเห็นแล้ว จี๊ดจริงๆชุดไฟหน้าเป็นแบบ แอล อี ดี รอบคันนะฮะในโฉมนี้ฮะ แล้วก็นี่ฮะ ตัวนี้จะแตกต่างออกไปก็คือจะเป็นเส้น วางขวางอย่างนี้ฮะ นี่ฮะ ไฟตัดหมอกมีมาให้นะ นี่ฮะ กระจังหน้าดูครับ ชุดนี้เป็นแบบรังผึ้งฮะ รวงผึ้งเท่เชียว ข้างล่างมีเสริมลายสปอร์ตนิดหน่อยนี่ เป็นลาย Kevlar ครับนี่ฮะตรงนี้เป็น gloss black เท่ครับปั๊มโลโก้ อาร์ เอส แน่นอนฮะพอมีโลโก้ อาร์ เอส ก็ สะท้อนถึงความ ที่มันจะต้องมีชุดแต่งของเขามาให้กระจกด้านข้างเป็นสีดำมาพร้อมไฟเลี้ยว ล้อลอยในรุ่นนี้นะฮะในรุ่น อาร์ เอส ของเขาเนี่ยจะเป็นขอบ สิบหก ตัวเดียวนะครับเป็นขอบ สิบหก ตัวเดียว ด้านหลังมี shark fin มาให้ครับ นี่ฮะมี shark fin มาให้ ถือว่าเท่นะผมว่าล้อเป็นสีดำ ไฟหน้าก็แบบนี้เลยครับท่านผู้ชมครับ นี่ฮะไฟหน้า แอล อี ดี ฮะโหสวยมากถ้าดูเผินๆนี่ผมคิดว่า Civic เลยนะ โอ้โหถือว่าดีไซน์ เจ๋งจริง เดี๋ยวเราจะไปดูด้านหลังแฮชแบ็กที่เราบอกว่า มาดูกันนิดนึงเดี๋ยวฮะท่านผู้ชมมาเลยครับ นี่ ตรงนี้นะฮะมิติตรงนี้ ก็คือที่บอกว่าเขาไม่เหมือนแจ๊ส ตรงนี้ฮะ ของเขาจะยาวกว่า แจ๊สจะสั้นหากสังเกตตรงนี้นะฮะแจ๊สจะสั้นไฟท้ายจะไม่เหมือนกับตัว ซีดาน ไฟท้ายตัวนี้ไม่เหมือนกับซีดานตรงนี้ฮะเส้นตรงนี้จะลากยาวมานี่เลยไม่มีจุดด้านข้างเหมือนตัวซีดานนะฮะ ไฟเลี้ยวไฟเบรกอยู่ในนี้ฮะ ไฟถอย ไม่เหมือนกันตรงนี้มีสปอยเลอร์หลังมาให้ shark fin ที่เราบอกไปฮะแล้วก็นี่ฮะชุดแต่งเป็น อาร์ เอส หมดเลยนะครับตัวนี้คือเป็นตัว อาร์ เอส ก็จะมีชุดแต่งมาให้ อยากเท่แบบนี้ก็ต้องซื้อตัวนี้ครับตัว อาร์ เอส ตัวท็อป มีกล้องมาให้ฮะปรับได้สามระดับ กล้องถอยหลังปรับมุมมองภาพได้เดี๋ยวเรามาดู ภายใน นี่ครับ เบาะ พื้นที่ใช้สอยจะเห็นว่าเยอะมาก จะเยอะเยอะเลยแหละผมว่าเยอะมากพื้นที่ใช้สอยฮะ ภายในห้องโดยสารของเขาเนี่ยฮะมีเป็น piano black ด้วยนะตกแต่งตัดขอบฮะ นี่ฮะแล้วก็เบาะของเขาเนี่ยเป็นแบบ Ultra Seat ฮะ พับแยกได้หกสิบ สี่สิบเดี๋ยวจะพับให้ดูนี่ฮะภายในของเขาแล้วก็คือมันสามารถปรับได้สี่โหมด ทั้งแบบ ยาวแบบ ยาวด้านหนึ่งพับใส่ของแบบลักษณะยาวๆด้านหนึ่งแบบสูงแบบตั้ง ด้านหลังได้ฮะหรือว่าจะแบบ เขาเรียกว่าอะไรพับเรียบทั้งหมดหรือว่าจะปรับนอนได้หมดเลยฮะตัวนี้เดี๋ยวเราลองก่อนไหม ลองให้ดูก่อน นี่ฮะ อียา นี่ฮะ พับเรียบไปเลยนะ นี่อาจจะเห็นพับเรียบนี่หกสิบ สี่สิบนะได้พื้นที่เพิ่มตรงนี้มาอีกพื้นที่ใช้สอยตรงนี้เพิ่มขึ้นมา นี่พอเราพับด้านนี้อีก นี่ฮะ อุ๊ย พับราบไปเลยครับ เนี่ยฮะ พับราบมา ก็ได้พื้นที่ใช้สอยเพิ่มขึ้นมาเหมือนกัน แล้วตรงเนี้ย หลังคาเราจะสังเกตเห็นว่าหลังคาของเขาเนี่ย ตรงนี้เขาถูกออกแบบมาให้มันสูง เนี่ยฮะ ตรงนี้สูงแต่ว่าตรงนี้จะ อ่าค่อนข้าง แคบนิดนึงแต่ผมว่าก็ไม่น่าจะมีปัญหาแต่ตรงนี้สูงครับ ท่านผู้ชมฮะสูงเลยแหละ นี้ถ้าพับแบบยาวเป็นยังไง ก็คือด้านนี้ นี่ฮะแล้วก็ถอดนี่ออกอย่า เป็นไงฮะ นี่เราก็ใส่ของได้อีกตรงนี้เพิ่มได้อีกนะ ถือว่าโอเคเพิ่มได้อีกเพิ่มได้อีกตรงนี้ใช้ได้ครับ นี่ ถือว่าโอเคมาก นี่ครับ เผื่อ เขาบอกว่าพับไว้เพื่อที่แบบเราจะได้นอน นอนชมนู่นชมนี่ได้ เอาหมอนมานอนได้ฮะ โอเค ถ้าเกิดว่าเราอยาก บรรทุกของในลักษณะตั้ง แค่นี้เอง เนี่ยฮะ ก็โอเคนะผมว่านี่ฮะอรรถประโยชน์ มาค่อนข้าง ครบครับแล้วก็นี่จะเห็นว่าของเขาเนี่ยยังเป็นขาตั้งอยู่ก็คือมันสามารถที่จะเอาของอะไรเนี่ย ยัดเข้าไปใต้เบาะได้ในกรณีที่เรานั่งได้ดูนะ ดูเอาลง เนี่ยฮะ ยังมีพื้นที่ตรงนี้เหลืออีก เนี่ยเขาคำนึงถึงเรื่องพวกนี้ค่อนข้างเยอะพอสมควรฮะ เขาให้มาค่อนข้างเยอะจริงๆฮะนี่ฮะพื้นที่ใช้สอย ผมว่า น่าสนใจทีเดียวฮะคนที่เคยใช้แจ๊สอยู่ แล้วกำลังคิดว่าเอ๊ะอรรถประโยชน์ของเขาเนี่ยมันจะคุ้มค่าไหมกับสิ่งที่จะได้ถ้าถามผมตอนนี้เท่าที่ผมลองอยู่เนี่ย ผมว่าค่อนข้างคุ้มนะ ให้มาไม่ได้น้อยไปกว่ากันเลยไม่ได้ด้อยไปกว่ากันเลยฮะเนี่ยฮะ โอเคเทียวละ อย่างที่ครับได้ดูได้ชมมาแล้วนะท่านผู้ชมครับก็ถ้าเกิดว่า ถามเรื่องอรรถประโยชน์เป็นอย่างไรบ้างโดยส่วนตัวแล้วผมว่ามันไม่ได้ด้อยไปกว่าแจ๊สหรือว่าอะไรเลยนะฮะ Honda ยังคงความเป็นตัวเองไว้ได้สูงเหมือนเดิมครับในการที่จะใช้พื้นที่ใช้สอยจากรถที่เขาให้มาการเก็บสัมภาระอะไรต่างๆนี่ค่อนข้างโอเคมากครับก็อย่างที่พับเบาะให้ดูแล้วถ้าใช้งานจริง ก็ ยังโอเคอยู่ครับผมว่า ไม่ได้ ทำให้แจ๊ส หายไป กลิ่นอายยังอยู่ครบฮะในโฉมนี้ ก็ยังมีอยู่ใน City Hatchback ที่ให้มาอรรถประโยชน์เรื่องพื้นที่ใช้สอยแน่นอนดีแน่นอนช่วงล่าง เป็นอย่างไรบ้างเขามีการปรับ ปรับนิดหน่อยฮะเพราะว่าด้วย สัดส่วนที่มันเปลี่ยนออกไปฮะเขาก็มีการปรับบ้างเล็กน้อยฮะถามว่าเกาะถนนเป็นอย่างไร ไม่มีปัญหาครับผ่านได้สบายนิ่มๆนวลๆนิ่งๆเลยฮะเพราะว่ายัง แรง ก็เครื่องยนต์ตอบสนองได้ดีประหยัดไหมก็ประหยัดช่วงล่างทำได้ดีไหมดีครับนี่ฮะถือว่าโอเคมากครับโดยรวมวันนี้ก็ถือว่าการทดสอบค่อนข้าง พอใจฮะผมรู้แล้วแหละว่าเป็นอย่างไรบ้างท่านผู้ชมเป็นอย่างไรบ้างครับพอได้เห็นการที่พับเบาะปรับใช้สอยแล้ว พอที่จะทำให้คุณลืมแจ๊สได้ไหมหรือว่าคิดว่าแจ๊สหายไปแล้วแต่ถ้าเกิดถามผม ไม่ได้หายไปไหนเลยฮะ Honda เขาส่งต่อ ดี เอ็น เอ ทั้งหมดมาอยู่ในรถคันนี้แล้วฮะครบถ้วนกระบวนความครับ สำหรับราคาค่าตัวอย่างที่รู้กันอยู่แล้วฮะเริ่มต้นของเขา S Plus เนี่ยอยู่ที่ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับรุ่น เอส วี ถัดมา ก็ หกแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทและรุ่นท็อป อาร์ เอส ที่เราทดสอบกันก็ เจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท สนใจ รุ่นไหน ก็ลองดูครับ แต่ผมว่า ทั้งสามรุ่นนี่น่าโดนทุกรุ่นครับ